Navara เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับสภาพสวยมากน่าใช้งานมากครับ สวยแค่ไหนน่าใช้งานแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมตู่กฤษดาโตโยต้าชัวร์บริษัทธานีครับ วันนี้อยู่กับ Navara เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สี่ร้อยสาม แรงบิดกำลังเหลือเฟือ เหลือเฟือมากๆ เหลือเฟือในการขับขี่ เหลือเฟือในการบรรทุกครับ รุ่นนี้เป็นโฉมที่ สอง ของ Navara นะครับเขาเรียกกันว่ารุ่น E รุ่น E จะมีความโดดเด่นตรงที่ว่ากระจังหน้าโครเมียมมีมาให้แล้วครับ ชุดแต่งโครเมียม เบ้ามือจับโครเมียมครับ ไล่ฝ้าหลังมีมาให้ครับ คันนี้จะเป็นล้อแม็กแล้วนะครับ เป็นแม็กจากโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก จากโรงงาน ของแท้เลยนะ สวยสวยงามมากครับ มาดูข้างหลังกันครับ คันนี้เราแต่งมาสวยเราปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวคิ้วครอบไฟ ลูกค้าแต่งมาให้แล้วครับ ข้างหลังสวยงามมากครับ ตรง ตำหนิต่างๆนะครับ เป็นรอยรอยรอยเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ ถ้ายังอยู่เม็ดอาร์คยังอยู่สวยๆอย่างเงี้ยครับ อยู่สวยๆอย่างเงี้ย แสดงว่ารถคันนี้ยังไม่ถูกชนท้ายมาครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ภายในห้องโดยสารแต่งเป็นสีเบจครับ จะให้จะทำให้ห้องโดยสารดูกว้างดูโปร่งมากยิ่งขึ้นสีเบจนะครับ คันนี้เราปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วครับ สะอาดสวยสดใสครับผม ฝาถังน้ำมันเห็นบ้างไหมครับว่าเป็นปุ่มกดนะครับ สวยแล้วก็ดูทันสมัยมากๆครับ เครื่องนี้รถคันนี้นะครับจะเป็น เครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม รุ่นนี้เป็น ซี ดี นะใส่ ซี ดี ได้ครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์แบบอนาล็อกครับผม มีช่อง ยู เอส บี ให้มีไฟสำรองให้ และที่สำคัญนะครับ ระบบขับเคลื่อนของคันนี้นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ หก สปีดครับ เป็นเกียร์เดินหน้า หก สปีด และเกียร์ถอยหลัง อีก หนึ่ง สปีด รวมทั้งหมดเป็น เจ็ด สปีดครับ สวยสวยงามมากครับ รถคันนี้ครับ สวยงามมาก น่ามาใช้งานครับ ไปดูโปรโมชั่นกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้าง มาถึงวันนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านไป สี่ ปี สี่ ปีเท่านั้นนะครับ ราคาลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาหายไปเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเครดิตดีฟรีดาวน์ให้ครับ ค่างวดเริ่มต้นเพียง ห้าพันแปดสิบสาม บาทเท่านั้นเองครับ ถูกถูกมากๆครับ หรือถ้าเครดิตดีเครดิตลูกค้าดีจริงๆนะครับ ต้องการจัดเกินต้องการเงินทอน หนึ่งแสน บาท ทักเข้ามาทักเข้ามานะครับ หาผมตู่กฤษดาโตโยต้าชัวร์บริษัทธานีครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ